วันนี้พาคุณนายแม่ไปเที่ยวพัทยา 2 วัน 1 คืนค่ะ มากันเย็นหน่อย เพราะจุดมุ่งหมายของเราก็คือ ไปทานยำที่ร้าน After Yum ค่ะ แต่น่าเสียดายไม่ได้จองมาค่ะ จะทานที่ร้านเลยต้องรอ4 ทุ่ม ก็เลยจำใจจะต้องสั่งกลับไปทานที่โรงแรมค่ะ รอคิวสั่งกลับบ้าน 1 ชั่วโมงนะคะ วันนี้ก็สั่งมาจุกๆเลยค่ะ มียำรวมเวอร์ ยำปูม้าสด คอหมูทอดแล้วก็ขนมจีนค่ะ ทานกัน 2 คนก็ฟินไปเลยสิคะ อร่อยค่ะ confirm มีคลิปรีวิวตัวเต็มของ After Yum ดูให้ฟินกันสุดๆ เลื่อนลงไปข้างล่างเลยค่ะ เกลี้ยงเลยค่ะ ทานเสร็จเรียบร้อยเตรียมตัวนอนค่ะ Good morning ค่ะ เช้าวันนี้เตรียมตัวกลับบ้านกัน ก่อนกลับบ้านทานอาหารเช้าที่โรงแรม วันนี้นอนที่ Central Point Palm Hotel พัทยาค่ะ ที่นี่เขามีมาตรการอย่างดีนะคะ และลายอาหารเขาก็เยอะมากๆเลยค่ะ ทานกันให้จุใจเลย เช็คเอาท์ออกจากโรงแรมแล้วมุ่งหน้าไปที่สวนนงนุชค่ะ และก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกค่ะ ถ่ายเยอะมาก รูปเดี๋ยวดูท้ายคลิปนะคะสำหรับใครที่ไม่มีเวลานะคะ ก็ขอแนะนำสถานที่ใกล้ๆ อย่างเช่นพัทยาชลบุรีสัตหีบเนี่ยแหละค่ะ สามารถเที่ยวแบบ one day trip ก็ได้ หรือจะเที่ยวแบบเรา 2 วัน 1 คืนก็ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ อย่ารอจนแก่แล้วค่อยไปเที่ยว คุณอาจจะทำได้แค่ลุกไปเยี่ยว แล้วกลับมานั่งรอที่รถเท่านั้น มีแรงตอนนี้ก็พาคุณแม่และครอบครัวไปเที่ยวค่ะ ใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ ครั้งต่อไปจะพาไปเที่ยวจะพาไปกินที่ไหน ฝากกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะคะ
บ๊ายบาย